บ่เห็นเฮ็ดได้มันแม่มันเนี่ย
กดถ่ายรูปเลยนี่ครับ ไซโลครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ
เออใหญ่
ครับวันนี้ก็มายิงปลาครับ ที่ คลองนะครับแถวบ้านนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางลอดครับ ระบายน้ำนะครับข้างล่างก็จะมีปลานะครับตัวดำๆนะครับอาจจะมองผ่านโทรศัพท์ไม่เห็นนะครับเพราะว่าถ้าใส่แว่นเนี่ยจะเห็นพอดีนะครับ เมื่อกี้ก็กดไปแล้วนะครับปลาช่อนครับไม่โดนนะครับ นี่ครับ อันนี้ตรงนี้ขึ้นบ่อยครับ กดให้ดูอีกครับ ตอนนี้ก็จะมีปลากระสูบนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ปลานิลกำลังเข้ามานะครับปลานิล น่าจะสามสี่ตัวได้ครับ เดี๋ยวยิงระยะไกลให้ดูนะครับผม ปลานิลนะครับ โอ้โหถึงยิ่งใหญ่ คอฝุ่นขึ้นมาปลาผม โอ้โหตัวใหญ่ผม น่าจะโดนนะครับ
โดนไหม
ไม่โดน
ปลายัง
โอ้
โอ
ตัวใหญ่แท้
้ ปลาด สองตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
หลอกอยู่คนเดียว
ดอกข้า
ปลาด
ตัวใหญ่มาก
นี่ตีใหญ่นี่มีแต่ปลานิ่นน่ะ บ่เห็นเห็นได้มันใหญ่ปะเนี่ย
กดถ่ายรูปเลยนี่ครับ ไซโลครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ
ตัวใหญ่
กลัว มันเป็น
มันจะโลกว่าป่ะครับ
โลกลัวอยู่ครับ
นี่ครับ นี่ สวยงามครับ
อันนี้
บวกอีกหนึ่งแต้ม
โลสองที่นี่
โอ้ตัวงามถ่ายรูปไปทางนั้นไง
ร้อยห้าสิบปุ่นแล้วก็จะใครเผาอยู่ในตลาดเลย
เนี่ย นี่ครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตอนยิงนะครับผมเนี่ยครับไซโลครับผมไซโลกว่านะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับ ปลานิลนะครับผมนี่ครับ ไซโลครับผมใหญ่มากครับตัวนี้ เดี๋ยวพักสักครู่นะครับพักก่อนนะครับเดี๋ยวยิงต่อนะครับผมฝากผลฝากติดตามด้วยนะครับผมได้สามตัวนะครับผมไซโลนะครับผม นะครับนี่ครับก็จะร้อยคอไว้ครับ วันนี้วันนี้มารีบหน่อยครับไม่ได้เอา ถุงมาด้วยนะครับ ต้องใช้สูตรด่วนนะครับสูตรนี้ครับ ร้อยไว้นะครับ นะครับไซโลครับผม สามตัวครับวันนี้หมาหน่อยครับวันนี้ นี่ครับผม มันหมานครับวันนี้มันหมาน เดี๋ยวจะซุ่มยิงอีกนะครับนี่ครับเหลืออีกสองตัวครับรออยู่นู่นนะครับ ตกยิงอย่างเดียวให้ลูกหรือเปล่าไหม นี่ครับ อันนี้เป็นแต้มที่หกนะครับวันนี้ ขาสั่นเลยครับนี่ลงไปเอาครับ เกือบหลุดนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ น่าจะโลกว่าครับตัวนี้ นี่ครับ โอเค รถมอเตอร์ไซค์ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับน่าจะสี่ห้าโลอยู่ครับวันนี้ นะครับ
ค่อยโต๊ะดอกนาดินค่อยบัน น้ำบ่เลยเก้มอง ลูกดอกว่าจะลูกละพี่เป็น
เราพดสองครับ
เจ๊